สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีการพบเห็นวัตถุไม่ทราบชนิดบินในน่านฟ้าของรัฐนิวเจอร์ซีย์อย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่ทราบว่าวัตถุเหล่านี้คืออะไร แต่มีคลิปวิดีโอเกี่ยวข้องปรากฏในโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง หลังจากพบวัตถุประหลาดครั้งแรกที่มอริสเคาน์ตี้ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ ก็มีรายงานว่ามีการพบเห็นวัตถุบินไม่ทราบชนิดในพื้นที่อื่นๆเพิ่มมากขึ้น ทั้งในนิวยอร์ก คอนเนคติคัต เพนซิลเวเนีย แมสซาชูเซตส์ และเวอร์จิเนีย พร้อมกับมีการโพสต์วิดีโอที่เกี่ยวข้องจำนวนมากในโซเชียลมีเดียและ YouTube มีรายงานว่าเคยมีการพบเห็นวัตถุบินลึกลับเหล่านี้มาก่อนเป็นครั้งคราว แต่ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไม โดยหลังวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน จึงเริ่มปรากฏขึ้นจำนวนมากอย่างกระทันหัน วัตถุบินเหล่านี้ได้บินในระดับความสูงที่ต่ำ สามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างอิสระ และบางครั้งก็ลอยนิ่งอยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมง บางครั้งก็บินเป็นฝูงด้วยความเร็วสูง
At first, they were more sporadic. I would see one to two, sometimes three of them. And now we're seeing anywhere between six to eight in a single sighting.
รูปร่างและรูปแบบการบินของวัตถุเหล่านี้มีความหลากหลายมาก ในวิดีโอที่กำลังดูอยู่นี้ วัตถุเหล่านี้บินในอากาศแล้วค่อยๆหายลงสู่ทะเล โดยเฉพาะในรัฐนิวเจอร์ซีย์ที่มีการพบเห็นวัตถุเหล่านี้จำนวนมาก มีรายงานว่าในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนวันเดียว มีการพบเห็นถึงประมาณ ห้าร้อย ครั้ง จากการวิเคราะห์วิดีโอโดยผู้เชี่ยวชาญและจากคำบอกกล่าวของผู้พบเห็น วัตถุเหล่านี้มีขนาดเฉลี่ยประมาณรถยนต์หนึ่งคัน
Basically, what I've seen regarding the drones is more so just when you're driving around at night and you see the blinking lights up in the sky. And when I was driving home from a friend's house, I saw one that looked about the size of a car.
ขณะนี้ตำรวจได้เริ่มการสืบสวนแล้ว แต่ยังไม่สามารถระบุตัวตนของวัตถุบินเหล่านี้ได้ เนื่องจากวัตถุบางชิ้นมีรูปร่างคล้ายโดรน จึงมีการเรียกว่าโดรนนิวเจอร์ซีย์ อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวและรูปร่างของวัตถุเหล่านี้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเทคโนโลยีโดรนที่มีใช้งานอยู่ในปัจจุบัน จึงมีความเห็นว่าอาจเป็น ยู เอฟ โอ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมถึงมีความคิดเห็นว่าอาจไม่ใช่โดรนผ่านวิดีโอต่างๆ และเมื่อดูคลิปจบแล้วขอความคิดเห็นจากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะว่าตกลงแล้วนี่มันคืออะไรกันแน่ ทีนี้เรามาเริ่มไล่ดูรายละเอียดกันเลยค่ะ เมื่อดูจากวิดีโอต่างๆ บางคลิปดูเหมือนโดรนหรือเครื่องบิน แต่บางคลิปเหมือนที่เห็นในภาพคือเป็นวัตถุบินทรงกลม ซึ่งการเคลื่อนไหวและความเร็วนั้นยากที่จะอธิบายว่าเป็นโดรน
Just change direction, like go from like ninety to like two seventy degrees, just like fly different directions, and planes obviously can't do that.
ช่างภาพมืออาชีพได้ถ่ายวิดีโอด้วยกล้องโซนี่เลนส์หกร้อยมิลลิเมตร จากวิดีโอจะเห็นว่ามีรูปร่างกลมและแสงไม่ใช่ แอล อี ดี แต่ดูเหมือนการก่อตัวของพลาสมา วิดีโอนี้ถ่ายวัตถุจากระยะไกลด้วยการซูม เมื่อดูจากระยะไกลอาจแยกแยะได้ยาก แต่เมื่อซูมเข้าไปแล้วจะเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ วิดีโอที่แปลกที่สุดคือวิดีโอที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นี้ ซึ่งโพสต์เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม มีผู้หญิงท่านหนึ่งที่ถ่ายวิดีโอนี้อ้างว่าเธอได้มีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุนี้ ในวิดีโอเมื่อเธอพูดว่าพูดกับฉันสิ แต่ไม่มีการตอบสนองใดๆ แต่เมื่อเธอพูดว่าพระเยซูรักฉัน เธออ้างว่าวัตถุนี้ได้ตอบสนองกลับมา ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ถูกโพสต์บน เอ พี เมื่อดูจากภาพจะเห็นว่าถ่ายได้ชัดเจนมาก วัตถุนี้มีรูปร่างยาวรี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าวัตถุบินเหล่านี้มีรูปร่างที่หลากหลายมาก จากเหตุการณ์นี้ประชาชนต่างรู้สึกวิตกกังวล และข่าวลือก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วว่าเป็นโดรนทางทหารที่ส่งมาจากประเทศที่เป็นศัตรู เช่น อิหร่าน จีน และรัสเซีย หรือว่าจะเป็น ยู เอฟ โอ และเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ความสงสัยเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือการแถลงของรัฐบาลสหรัฐ
Drone activity here on the East Coast, particularly in and around New Jersey. We have no evidence at this time that the reported drone sightings pose a national security or a public safety threat, or have a foreign nexus. The Department of Homeland Security and the F B I are investigating these sightings, and they're working closely with state and local law enforcement to provide resources using numerous detection methods to better understand their origin. Using very sophisticated electronic detection technologies provided by federal authorities, we have not been able to, and neither have state or local law enforcement authorities, corroborate any of the reported visual sightings. To the contrary, upon review of available imagery, it appears that many of the reported sightings are actually manned aircraft that are being operated lawfully. The United States Coast Guard is providing support to the state of New Jersey and has confirmed that there is no evidence of any foreign-based involvement from coastal vessels. And importantly, there are no reported or confirmed drone sightings in any restricted airspace.
เป็นที่เห็นกันอย่างชัดเจนว่าวัตถุบินลึกลับเหล่านี้ถูกพบเห็นมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว และตามรายงานข่าวมีการพบเห็นโดรนใกล้ฐานทัพทหารในสหรัฐและฐานทัพต่างประเทศ แต่รัฐบาลสหรัฐกลับประกาศว่าส่วนใหญ่เป็นเพียงอากาศยานที่มีนักบินที่ถูกกฎหมายและไม่มีอะไรน่ากังวล การประกาศของรัฐบาลสหรัฐนี้กลับยิ่งทำให้เกิดความสงสัยมากขึ้น และจากการวิเคราะห์ของการเคลื่อนไหวของวัตถุที่ไม่สามารถระบุตัวตนเหล่านี้บางแห่งได้วิเคราะห์ว่ามีรูปร่างคล้ายกับการลำดับฟิโบนัชชี บางคนเห็นว่าเหมือนในภาพยนตร์เรื่อง Contact ที่อาจจะกำลังพยายามส่งข้อความบางอย่าง และเมื่อดูจากแสงของวัตถุเหล่านี้ดูเหมือนว่ามันกำลังพยายามปรับความถี่ของตัวเองให้เข้ากับสัญญาณความถี่ของวัตถุบินอื่นๆ และส่วนนี้ไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร แต่มีการอ้างว่ามีการเกิดปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัญญาณบิดเบือนเวลาในระยะ ห้าสิบ เมตรของวัตถุเหล่านี้ สิ่งที่น่าแปลกก็คือเมื่อตำรวจของรัฐนิวเจอร์ซีย์พยายามยืนยันตัวตนของวัตถุเหล่านี้โดยใช้กล้องอินฟราเรดแต่กลับไม่สามารถตรวจจับความร้อนได้เมื่อวิเคราะห์ในส่วนนี้โดรนทั่วไปสำหรับเพื่อความสนุกและบันเทิงจะมีขนาดเล็กกว่า หนึ่ง เมตร และโดรนเชิงพาณิชย์ที่ใช้แบตเตอรี่จะมีขนาด สองจุดห้า เมตร แต่วัตถุที่ไม่สามารถระบุตัวตนที่พบเห็นในปัจจุบันมีขนาดใกล้เคียงกับรถยนต์ จึงประมาณได้ว่ามีขนาด สี่ถึงห้า เมตร ถ้าเป็นเช่นนั้นคำถามแรกที่เกิดขึ้นคือโดรนขนาด สี่ถึงห้า เมตร จะสามารถทำงานด้วยแบตเตอรี่ได้หรือไม่ เพราะในปัจจุบันหากใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ที่ใช้ในโดรนจะสามารถบินได้เพียง สามสิบถึงห้าสิบ นาทีเท่านั้น ถ้าสมมติว่าจะต้องใช้โดรนขนาด สี่ถึงห้า เมตร เป็นเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง คาดว่าจะต้องใช้ไฟฟ้าอย่างน้อย ห้า กิโลวัตต์ ในกรณีนี้แบตเตอรี่จะต้องมีน้ำหนักอย่างน้อย ยี่สิบ กิโลกรัม และจากวิดีโอจะเห็นว่าวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุตัวตนเหล่านี้ลอยนิ่งอยู่กับที่ หรือที่เรียกว่าการลอยตัว ซึ่งเป็นสถานะที่ใช้พลังงานมากที่สุด จึงมีข้อสงสัยมากมายว่าโดรนขนาดใหญ่จะสามารถรักษาสถานะการลอยตัวเป็นเวลาหลายชั่วโมงได้หรือไม่ เพราะประสิทธิภาพพลังงานของแบตเตอรี่ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันไม่น่าจะสามารถลอยตัวได้นานเท่ากับที่พบเห็นวัตถุเหล่านี้ และเมื่อมีการเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลันหรือเร่งความเร็วอย่างรวดเร็ว จะต้องเอาชนะแรงเฉื่อย จึงเกิดคำถามว่าการใช้เพียงแบตเตอรี่และมอเตอร์จะสามารถทำการบินแบบฉับพลันเช่นนี้ได้หรือไม่ และถ้าใช้แบตเตอรี่และมอเตอร์จะต้องเกิดความร้อน และเมื่อถ่ายจากกล้องอินฟราเรดจะต้องเห็นส่วนที่เกิดจากความร้อน ตามรายงานปัจจุบันระบุว่าไม่สามารถตรวจจับด้วยอินฟราเรดได้ ถ้าใช้แบตเตอรี่และมอเตอร์จะต้องมีการออกแบบที่แตกต่างจากแบตเตอรี่ลิเธียมและมอเตอร์ที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้เมื่อพยายามตรวจจับและวิเคราะห์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจากวัตถุเหล่านี้ก็จะพบว่าไม่มีการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเลย และผู้สังเกตการณ์บางคนอ้างว่าได้เห็นปรากฏการณ์การหักเหของแสงรอบๆวัตถุบินเหล่านี้ เมื่อข่าวลือเกี่ยวกับวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุตัวตนเหล่านี้ได้แพร่กระจายออกไป ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวว่า รัฐบาลรู้ว่าโดรนเหล่านี้คืออะไร ถ้าไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ก็ยิงทั้งหมดทิ้งไปเลย และในกลุ่มนักการเมืองฝ่ายขวาจัดของสหรัฐกำลังเผยแพร่ข่าวว่านี่คือการเริ่มต้นของโครงการบลูบีม โครงการบลูบีมซึ่งเริ่มเผยแพร่ตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่กล่าวว่ากลุ่มคนชั้นนำลึกลับกำลังจัดฉากการรุกรานของมนุษย์ต่างดาวเพื่อจัดตั้งรัฐบาลโลกเดี่ยว แม้สื่อต่างๆจะยืนยันว่าโครงการนี้เป็นเรื่องเหลวไหล แต่จากเหตุการณ์นี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนักการเมืองที่สนับสนุนเขา รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆได้จุดประเด็นเรื่องราวนี้ขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบหก มีการอ้างว่าโดรนลึกลับเหล่านี้กำลังค้นหาวัตถุกัมมันตรังสี จอห์น เฟอร์กูสัน ซี อี โอ ของบริษัทผลิตโดรน Saxon Aerospace ได้โพสต์ผ่านบัญชี TikTok ของเขาว่าเหตุผลที่โดรนบินในเวลากลางคืนและบินต่ำเพราะกำลังค้นหาบางสิ่งบนพื้นดิน เขายังอ้างว่าโดรนอาจกำลังค้นหาจุดที่มีการรั่วไหลของก๊าซหรือบางสิ่งที่บรรจุวัตถุกัมมันตรังสี โพสต์นี้มียอดวิวมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครั้ง ทำให้ข่าวลือที่ว่าโดรนอาจกำลังค้นหาวัตถุกัมมันตรังสีแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แต่แตกต่างจากปฏิกิริยาของประชาชนทั่วไป ในหมู่ผู้เชี่ยวชาญทางทหารมีความเห็นว่านี่อาจเป็นการทดสอบโดรนที่กำลังพัฒนาโดยกองทัพสหรัฐ ซึ่งกำลังเร่งนำเข้าโดรนทางทหารหลากหลายรูปแบบและกลยุทธ์ต่อต้านโดรน และอย่างที่ได้กล่าวไว้ในคลิปที่แล้วที่ว่าโดรนและอากาศยานไร้คนขับเหล่านี้เป็นเหตุผลที่กำลังไปสู่การยุติการพัฒนาเครื่องบินยุคที่หก นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมโดรนเหล่านี้จึงถูกพบเห็นบ่อยครั้งบริเวณรอบๆฐานทัพของสหรัฐ หากเป็นเช่นนั้นจริง เนื่องจากทั้งรัฐบาลสหรัฐและบริษัทที่เกี่ยวข้องจะไม่ยอมรับว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ การโต้เถียงเหล่านี้ก็น่าจะยังคงดำเนินต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง และท่านผู้ชมคิดว่าวัตถุเหล่านี้คืออะไร และท่านใดมีประสบการณ์การพบเห็นสิ่งเหล่านี้ เขียนมาเล่าในคอมเมนต์ได้นะคะ อยากฟัง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์การสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ